พี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้ป้าเกศก็มาเฮ็ดอันผัดไอ้นั่นนะจ้ะพี่น้องจ๋า ผัดลูกเหลียงจ้า ลูกเหลียงเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ลูกเหลียงจ้า ป้าเกศซื้อจากแมคโครจ้าพี่น้องจ๋า อาจสิบ่สดจ้า พี่น้องจ๋า ลูกเหลียง อันของอันทางภาคใต้นะจ้าพี่น้องจ๋า สิผัดใส่ไก่จ้าพี่น้องจ๋า ผัดใส่ไก่จ้า แล้วก็มีนี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เครื่องแกงจ้า เครื่องแกง นี่จ้าพี่น้อง เครื่องแกงใส่ขมิ้นนะจ้า เครื่องแกงภาคใต้นั่นแหละจ้า ก็บ่มีแนวหยังดอกจ้าพี่น้องจ๋า ใส่พริกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดเด้อจ้า ผงนัวจ้า น้ำตาลจ้า น้ำปลาจ้าพี่น้องจ๋า น้ำมันพืชจ้าพี่น้องจ๋า โอเคจ้า มาเบิ่งกันใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขาดไม่ได้เหมือนเดิมจ้า คำว่าพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ขอโทษขอโพยหลายๆ เด้อจ้า มันติดแล้วจ้า น้ำมันสิหลายจักหน่อยแน่นี่ ป้าเกศว่านี่ พริกก็อยู่ประมาณขีดหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ใส่พริกจ้า โอ้ย my God ลืมจ้า ผัดพริกให้หอมจ้า ไก่จ้า ไก่ ไก่จ้า ใส่ไก่ไปเลยนะจ๊ะ โทษนะจ้า เดี๋ยวมาดูกันใหม่เด้อจ้า ไก่ป้าเกศก็ใกล้จะสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวป้าเกศก็จะมาใส่เด้อจ้า ผงนัวนะจ๊ะ ผงนัว ผงนัวใส่ไป เท่าที่ขี้จะแอ่งนะจ๊ะ ตัดน้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้า น้ำตาลสองบ่วงน้อยเด้อจ้า เด็กน้อยกินข้าวเด้อจ้า น้ำปลา น้ำปลาเด้อจ้า กะเอาเด้อจ้า เค็มหลายก็บ่ได้จ้า เดี๋ยวป้าเกดจะเติมน้ำลงไปหน่อยเด้อจ้า ขอบกระทะอาจจะสกปรกเด้อจ้า เร่งแก๊สจ้า แมลงวันเข้ามาได้ยังไง ใส่ไปเด้อจ้า หน่อเหลียงจ้า ใส่ไป อาจสิมีกลิ่นคืออันผักขาเด้อจ้าพี่น้อง แน่นกระทะอีกแล้วจ้า แน่นกระทะอีกแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวป้าเกดจะมาใส่น้ำอีกจักหน่อยเด้อจ้า ให้มีน้ำคลุกคลิกนะจ้า ใส่พริกไปจ้า ใส่พริกไปก่อนนะจ้า เพิ่มสีสันจ้า วันนี้ก็คนจ้า หนวกหูเลยเด้อจ้า โอ้ย อยู่ในกระทะเหลืองจ้าพี่น้องจ้า สีสันน่ารับประทานจ้า ซื้อมาจากแมคโครเด้อจ้า เขาเจ้าลดราคาจ้า ถ้าบ่ลดราคาก็แพ็คละ 200 กว่าบาทเด้อจ้า แซ่บจ้า รอจักหน่อยก่อนเด้อจ้า โทรศัพท์กับแบตเตอรี่ก็เสียบบ่ค่อยเข้าเด้อจ้าพี่น้อง จักสิหมดยามใดจ้าพี่น้องจ้า อร่อยจ้าพี่น้องจ้า เติมน้ำปลาจักหน่อยเด้อจ้า จืดๆ พอจ้า รสชาติกับหมากกระถินหรือหมากสะตอนั่นแหละจ้ะพี่น้อง รออีกจักคราวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดฉีกเด้อจ้า คนจ้า เป็นใส่เด้อจ้า สีสัน กระทะอาจสิบ่สวยงามเด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ ป้าเกดว่าสิเติมน้ำจักหน่อยก่อนเด้อจ้า มันแข็งจ้า ก็มีน้ำคลุกคลิกจ้ะเนาะ จั่งแซ่บ ปิดจอบจ้า มาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงเด้อจ้า ผัดไก่ใส่หน่อเหลียง ป้าเกศก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บจ้า สีสัน แต่ไฟมันส่องลงมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่เครื่องแกงปักษ์ใต้จ้าพี่น้องจ๋า ใส่หน่อเหลียงจ้าพี่น้อง ใส่ไก่จ้า หอมแซ่บอีหลีจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกศก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ป้าเกศนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สิให้เว้าจั่งใสก็เว้าบ่ได้จ้า มันติดจ้าพี่น้องจ๋า อยู่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องนะคะ See you next video เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า